สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิเคอิเช้าของวันที่ 30 เดือน 3 นะคะ นิเคอิเช้า เด่น 2 1 วิ่งลูด 2 วิน 6 4 8 5 เม็ดเดียว 2 1 นะคะ จีนเช้า เด่น 3 2 วิ่งลูด 3 วิน 7 5 9 6 เม็ดเดียว 32 นะคะ ลาวทีวี เด่น 5 4 วิ่งลูด 5 วิน 9 7 1 8 เม็ดเดียว 54 ฮั่งเส็งเช้า เด่น 0 9 วิ่งลูด 0 วิน 4 2 6 3 เม็ดเดียว 09 นะคะ ฮานอย HD เด่น 7 6 วิ่งลูด 7 วินบวกเบิ้ล 1930 เม็ดเดียว 76 ฮานอยสตาร์เด่น 1 0 วิ่งลูด 1 วิน 5 3 7 4 เม็ดเดียว 10 หุ้นไต้หวัน เด่น 3 2 วิ่งลูด 3 วิน 7 5 9 6 เม็ดเดียว 32 นะคะ นี่ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของน้องแอด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องแอดด้วยนะคะ จากนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีจ้า